โอ้ยต่ำ
โอ้กองขี้หินกองขี้ดิน
ต่ำสักนิดหน่อยแล้วเป็นไรล่ะ กล้องก็บ่ได้กันสั้นกันอย่างเลยบ่ได้มีไม้มีอย่างทุนต่ำอะนะ ซ่องเฮามาทุนต่ำ ได้รายได้มื้อละยี่สิบบาทพุ่นเด้นี่
แล้วรถพุงก็จะไปออก ลงคลิปเอาตังค์
ไอ้มื้อละยี่สิบบาทได้ปิกได้ปลาทูมื้อละโตอยู่เด้ลูกพี่
โอ้โห
สามเดือนจึงได้ สามเดือนจึงได้เงินเทื่อนึง
ได้เห็นพระธาตุเหลืองๆนะไหม เห็นไหม ตรงนั้นแหละพ่อเคยไป
โดโดดลงมา
เอา พี่นักเรียนไปยกยอดฉัตรอยู่นั่นแหละ มีครูเบิ้ลครูเบ้น
ตอนอยู่ไหนตอนพ่ออยู่
ใช่ตอนพ่อ
ทำบุญร่วม
เป็น ยังเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนบรรสางตอนบรรจุแรกๆ
คลิปเราจะไม่ตัดต่ออะไรนะครับ
พอไปสาธุยกยอดตรงนั้นแล้วครับก็สาธุเอาว่าขอให้ได้บรรจุเร็วๆหลังจากอธิษฐานปุ๊บเจ็ดวันพ่อก็ได้บรรจุเลย
อ๋อ ไปขอเมียได้ไหมครับเนี่ย
แรงอธิษฐานสุดยอดมากเลยเถอะ
ขอให้
ครับได้บุญเยอะเป็นเป็นเจดีย์อธิธาตุหลวงปู่เสา
ปู่เสาก็คือพระสายวัดป่าเป็น ลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่น
เกจิอาจารย์ชื่อดัง
ภูริทัตโท ครับก็
ตาพ่อเธอเห็นผ้าขาวๆไหม
ใช่อันนั้นพระหินแกะสลักอยู่ตรงหน้าผา
หินปูน
พระที่ขึ้นไปทำพิธีเปิดเจดีย์เนี่ยเพราะมีคนแบกขึ้นไปบนหลังพระอาจารย์เป็นพระอาจารย์อยู่วัดป่าท่าสะอาดเราไงเธอจำได้ไหมที่มรณภาพไปตอนนั้นอ่ะ นั่นแหละตรงนั้นแหละเพื่อนเป็นเพื่อนขึ้นไปแต่ว่าคนได้แบกเสหลังขึ้นไป พอแบกขึ้นหลังไปพออัพก็ เอาเสลี่ยงไปหามเอาเสลี่ยงมันมีเป็นเก้าอี้แล้วก็มีคนหามนะเธอ
อ๋ออ๋อ
อืม
เออ มันมี
ไม่ได้มานานแล้วเขาพัฒนาเยอะหมดแล้ว
พระพระ พระแกะสลักแล้วนะ
ใช่พระหิน หน้าผาแกะสลักขาว เห็นศาลานั้นไหมนะเขาเรียกว่าศาลาแดงแต่ก่อนเป็นศาลาไม้ ที่หลวงปู่วังเทพเจ้าภูลังกาเขาเรียกว่าเทพเจ้าภูลังกาเป็นคนสร้างขึ้นมา หลวงปู่วังเพิ่นเป็นพระสายวัดป่าปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านมาทำกรรมฐานวิปัสสนาอยู่แถวนี้ จึงได้เป็นฉายาว่าเทพเจ้าภูลังกา เพราะท่านดุลทุลงทั่วไปเลยในภูลังกา ภูลังกากินพื้นที่ทั้งหมดสามอำเภอนะเธอ
หรอ
บึงโขงหลงบ้านแพงแล้วก็นาทมบางส่วน วัดถ้ำชัยมงคลเข้าไปนี่ อันนี้ทางขึ้นเข้าขึ้นถ้ำนาคา
แต่สรุปบ้านแพง